การเมืองในการเลือกตั้งด้วยใช่ไหม
เอ่อคือให้สิทธิ์ท่านท่านจะ
ครับ
ให้สิทธิ์แล้วสมมุติว่าจะไปเลือกตั้ง ท่านจะ ใช้หรือไม่ใช้สิทธิ์ของท่านก็ให้โอกาสท่านสอง เมื่อท่านจะใช้สิทธิ์ก็จัดที่จัดอะไรให้เรียบร้อยทำไมทหารไปจัดลงคะแนนเฉพาะได้เมื่อคนต่างประเทศเนี่ยไปลงได้จัดให้พระในประเทศไทยไม่ไม่กี่แสนรูปเนี่ยทำไมจะทำไม่ได้มันจะใช้ทุนกี่ตังค์ใช้วัดทั้งหมดวัดลงทุนให้ยังได้เลย
ครับ ครับครับ
เอาไปสิ
อืม
แต่ให้ท่านได้มีสิทธิ์
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยพูดกันไม่เกรงใจก็คือนักการเมืองไม่น้อย ที่พูดกับพระและไม่เกรงใจพระในตอนที่ได้เป็นสสแล้ว
อืม
แต่พอหน้าเลือกตั้งนะจะลงต้องการคะแนนนะโอ้ยกลัวหลวงพ่อจังหลวงพ่อว่าไงว่างั้นนะ
ครับ ครับครับ
อันนี้คือความไม่ยุติธรรมในสังคม
ครับครับเอาละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มวิพากษ์อย่างเดียว
ครับ
บุญก็ไม่ทำ อะไรอะไรก็ไม่ทำวิพากษ์พระว่าโอ้ยพระไม่เหมาะ มีอีกกลุ่มหนึ่งที่หนักเข้าไปกว่านั้น พระไม่ไม่ควรจะรับเงินรับทองของญาติโยมไม่ควรจะถวายเงินถวายทองพระนี่หนักเข้าไปโน่นนั่น
ครับ
ก็อาตมาก็ถามว่าวัดแต่ละวัดนี่เขาตามขี้ใต้กันหรือไง มันมันมันต้องใช้เงินเยอะแยะนะมันจำเป็นต้องใช้ขอให้เข้าใจเรื่องนี้ด้วย
ครับอืม ครับ
เพราะฉะนั้น พระก็ต้องทำใจอนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน
ครับครับ
ทำอะไรก็ตามที่ให้มันเป็นประโยชน์อย่าลืมว่าชาติอยู่ไม่ได้ศาสนาก็อยู่ไม่ได้
อืมครับครับ
มีสมัยหนึ่งในก่อนจากนี้หน่อยนะก่อนจากยุคประชาธิปไตยหน่อยพระเจ้าแผ่นดินต้องปรึกษากับพระ
ครับ
พระ คือวิกฤตบ้านเมืองมาก
ครับ
ต้องปรึกษากับพระ ปรึกษาไปปรึกษามาก็มีพระ เถระรูปหนึ่งท่านบอกว่าถ้าบ้านเมืองอยู่ไม่ได้ศาสนาก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นพระพร้อมที่จะสึกออกไปเป็นทหารป้องกันชาติรักษาชาติไว้ก่อน
อืมครับครับเอาละครับเราจะพักสักครู่ครับและช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อมีหลายประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี้เราจะเอาหลักของพุทธศาสนามาใช้ในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศอย่างไรแล้วก็ปรากฏการณ์อันหนึ่งที่เราเห็นในการต่อสู้ทางการเมืองในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานั่นก็คือมีความพยายามในการที่จะใช้ในเรื่องของไสยศาสตร์มาใช้ในการต่อสู้ทางการเมืองกันด้วยเกิดอะไรขึ้นในความคิดหรือการกระทำในลักษณะนี้คุยกันต่อช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ครับ
พระสงฆ์มีสิทธิ์ที่จะเสนอข้อคิดเห็นแสดงความคิดเห็นเยี่ยงเช่นเดียวกับประชาชน
แต่นี้ถ้าเกิดว่าปล่อยให้พระออกมาเล่นการเมืองอย่างนี้ก็ทำให้วงการพระก็จะแตกกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมากขึ้น
เพื่อแสดงให้เห็นความจริงใจของรัฐบาล ในการที่จะแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ด้วยสันติวิธีอย่างแท้จริง
ว่าจริงหรือไม่จริง
ครับ
เพราะฉะนั้นโลกนี้มันกำลังอยู่ในว่วงแห่งความกระล่อน
มองอย่างไรว่าสุดท้ายปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันจะมันจะมีทางออกอย่างไรมันจะจบอย่างไร รายการ Intelligence คืนนี้นะครับพูดถึงเรื่องของบทบาทของพระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนากับเรื่องของการเมืองนะครับมีความพยายามที่จะดึงพระภิกษุเข้าไปส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเคลื่อนไหวหรือการต่อสู้ทางการเมืองรวมทั้งเรื่องของศาสนาพุทธศาสนากับการเมืองนั้นควรจะมีกรอบแค่ไหนอย่างไรนะครับซึ่งมีสองท่านที่มาร่วมพูดคุยในคืนนี้นะครับก็คือพระเทพวิสุทธิกวีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชาธิวาสวิหารรวมทั้งท่านเป็นเลขาธิการของศูนย์พิทักษ์พุทธศาสนาด้วยและอีกท่านหนึ่งก็คือพลเอกธงชัยเกื้อสกุลครับท่านเป็นรองประธานศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยครับอาจารย์ธงชัยเมื่อกี้เราก็ได้คุยไปหลายส่วนที่น่าสนใจแต่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจว่าพูดกันว่าบทบาทของพระถ้าหากว่ามามามีส่วนในเรื่องของการต่อสู้หรือเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย
ครับ ครับ
เทียบกับประเทศอื่น
ครับ
ที่เป็นพุทธศาสนาด้วยกันเนี่ย
ครับ
พระเขาถูกกำจัดให้คืออยู่กำหนดให้อยู่ในกรอบของวัดหรือว่าออกมาเคลื่อนไหวประเด็นทางการเมืองได้ครับ
ครับ
แล้ว ชาวพุทธของที่นั่นเนี่ยเขาเขามีความศรัทธาต่อพระสงฆ์อยู่หรือเปล่า
ครับในเรื่องของพระภิกษุในหลายประเทศที่เป็นชาวพุทธเนี่ยครับ
ครับ
ที่มีกิจกรรมทางการเมืองที่เห็นเด่นชัดเนี่ยจะคงจะเป็นองค์ดาไลลามะ นะครับเห็นว่าองค์ดาไลลามะนั้นท่านต่อสู้เพื่อประเทศของท่านจริงๆนั้นแม้แต่จีนก็พยายามจะกำจัด
อืม ครับ อืม
แต่ท่านก็พยายามแสดงหาพลังในการที่จะเอานานาประเทศมาช่วยท่าน
ครับ
จะเห็นว่าชัดเจนนะครับท่านเคลื่อนไหวทางการเมืองและท่านไปพูดทุกครั้งก็ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเรียกร้องให้ประเทศต่างๆนั้นคืนประเทศที่อาจีนสนับสนุนการคืนทิเบตให้กับชาวทิเบต
ครับ อืม
ของประเทศจีนนะครับและล่าสุดเนี่ยที่ท่านไปพบประธานาธิบดีสหรัฐโอบามา
ครับ ครับ
ก็ไปเป็นการเจรจากันแล้วก็เป็นเรื่องภายในถึงจะไม่เปิดเผยอะไรมากครับก็ท่านไปเรียกร้องขอแรงสนับสนุนนั่นเอง
ครับ
นี่ถามว่าประเด็นนี้ท่านเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือเปล่า
อืม
ท่านเคลื่อนไหว
ครับ
ที่ศรีลังกานั้นพระภิกษุนั้นมีสิทธิ์เลือกตั้ง ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเปล่าๆนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะสมัครสสด้วยนั้นท่านลงสมัครสสบางองค์ก็สามารถที่จะเป็นสสในสภาได้นั้นอะไรก็ตามแต่ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ของประเทศเขา พระสงฆ์มีสิทธิ์ที่จะเสนอข้อคิดเห็นแสดงความคิดเห็นเยี่ยงเช่นเดียวกับประชาชนของของประเทศนั้นๆแม้แต่ในพม่า เราคงจะเห็นนะครับว่าพม่าเนี่ยมีการปราบปรามพระอย่างรุนแรงเพราะพม่านั้นพระพม่านั้นออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง
ครับ
พระพม่านั้นทำอยู่หลายรูปแบบคือท่านเป็นคนที่คอยแก้ปัญหาใจ ปัญหาทางใจให้กับประชาชนประชาชนมีทุกข์มีร้อนไปหาพระที่วัด
ครับ
พระจะแก้ไขปัญหาให้ประชาชนมีปัญหา เรื่องภัยพิบัติประชาชนมีปัญหาบ้านโดนไฟไหม้
ครับ
พระสงฆ์ไปถือหัวฉีดน้ำดับไฟไปช่วยน้ำท่วมไปช่วยดำนาไปช่วยอะไรก็ตามแต่นั่นคือท่านมาช่วยกิจกรรมของพี่น้องประชาชนเพื่อช่วยเหลือให้ประชาชนอยู่อย่างสุขสบายนั่นคือกิจกรรมทางด้านสาธารณะ
ครับ ครับ
และกิจกรรมทางด้านการเมือง การปกครองของพม่าเป็นเผด็จการถ้าเผื่อกดขี่ข่มเหงประชาชนมากนักท่านก็ออกเป็นเป็นกลุ่มนำนะครับนำประชาชนในการต่อสู้กับรัฐบาลพม่า
ครับ
รัฐบาลพม่าก็ปราบอย่างรุนแรงถึงมีการเสียชีวิตกันอย่างมากมายแม่น้ำสารวินเนี่ยพระหลายรูปนอนลอยเป็นแพอย่างเป็นต้นนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเรื่องเป็นเรื่องบ่งบอกว่า พัฒนาการของพระสงฆ์นานาประเทศนั้น เริ่มเข้ามามีบทบาทในการแก้ไขปัญหาของสังคมสูงขึ้นและสูงขึ้น
ครับ
เราอย่ามองยุคนี้ไปเทียบกับยุคสมัยพระพุทธเจ้าของเราเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีมันมีการเปลี่ยนแปลงตามวัฏฏะ
ครับ
นะครับในเมื่อมันเป็นไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นั้นแน่นอนแล้วครับว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ตรัสหรือให้คำสอนในรายละเอียดในเรื่องเหล่านี้ไว้ นั้นประเทศนั้นๆที่เป็นเมืองพุทธหรือพระสงฆ์ที่อยู่ในประเทศนั้นๆ
ครับ
จะต้องเป็นผู้ใช้ดุลยพินิจ
ครับ
ออกมาตรการหรือแนวทางผ่อนปลนหรือเปิดโอกาสให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น นั้นต้องย้อนถามว่าประเทศไทยถึงเวลาหรือยัง
ครับ
ผมมองว่าประเทศไทยนั้นก็น่าจะถึงเวลาแล้วที่คณะสงฆ์ไทยจะต้องหันมาดูว่าพระสงฆ์ไทยนั้นจะมีบทบาทในการแก้ปัญหาระดับชาติได้อย่างไร
ครับ
ไม่ใช่ท่านให้อยู่แต่ที่วัดคราวนี้ประชาชนก็ไม่ได้ไปที่วัดมากมายนะ อยู่ตามบ้านตามช่อง
ครับครับ
ปัญหาทางการเมืองปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมากมายเนี่ยครับก็เป็นปัญหาที่อยู่นอกวัดทั้งสิ้นและจะไม่ให้พระสงฆ์มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเลยหรือ
ครับ
นั้นผมคิดว่ามันมีความจำเป็นนะครับผมอยากจะเรียนว่ารัฐบาลต้องใจกว้างออกกฎหมายแล้วก็ตามแต่ที่เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับพระสงฆ์
ครับ ครับ
ฝ่ายทางด้านมหาเถรสมาคมก็ต้องใจกว้างที่จะมีมุมมองที่เข้าไปสู่โลกใหม่สักทีหนึ่งไม่งั้นเรายังติดยึดอยู่โลกเก่าๆและความเจริญเติบโตของพระสงฆ์ก็จะไม่เกิดขึ้น
ครับ
คุณจอมครับน่าห่วงพระสงฆ์เดี๋ยวนี้คนที่เข้ามาถือบวชก็ลดน้อยลงและพระสงฆ์คุณภาพก็ลดลงอีกระดับหนึ่งคุณภาพสูงขึ้นแต่ขณะเดียวกันบทบาทที่จะมาแก้ปัญหาทางสังคมการเมืองเศรษฐกิจนั้นไม่ค่อยมีบทบาทเลย
ครับ
นั้นในเมื่อท่านกล้าแสดงออกผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องหันมาทบทวนบทบาทของพระสงฆ์ไทยครับ
ครับ ครับพระอาจารย์ครับถ้าหากว่าให้พระสงฆ์เองเข้ามามีส่วนในเรื่องของการแก้ปัญหาบ้านเมืองด้วยเนี่ยในความคิดทางการเมืองของพระสงฆ์ก็เชื่อว่าคงไม่เป็นเอกภาพเหมือนกันนะอาจจะมีกลุ่มนี้ก็เห็นด้วยอีกฝั่งหนึ่งกลุ่มนี้ก็เห็น